รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าครับผม ใช่ล่ะขัน
ครับ ผมแม่คนลงว่าจะรับเงินเดือนคุณดูเนาะ ผู้ใดจับภาพจับภาพเด้อนี่ จับภาพพี่มัน
ไปแล้วไม่ได้ไว้ความในร้านไป
ตัวกูนั่นจะได้ ของได้ที่เขา โอ้ เดี๋ยวเสียนั่นไทยแล้วสงสัยยุดีแม่งหมดเลย อ๋อคนนอกคนนอก แล้วล่ะ
ไม่แต่ไทยเขาได้ด้วย เขาต้องไปสงยาอีก อาท่าอีก อันนี้เบรกไว้นี่นะ
โอ้ย
ไปละไป
เฮ้ยหน่อยไปหน่อยมาดิต้องว่าได้สงน้ำ โอ้โห ไปมาตั้ง คนธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวครับมานั่งมานั่งคนเดียว นั่งนั่งโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเรานั่งเลยเนาะ เพราะมันยากครับโอ้ย เนี่ยตัว จะลงมานั่งที่ไหนเนาะ โอ้ยแม่มันตาย
เป็นเจ้าเป็นนายเนี่ย
คน เคยมากัน
หัวปลา
ไปยัง
ไป
คนเคยเป็นใหญ่มา
หาต้ม
ยังไง
หัวปลา
แล้วแม่มันก็จะเรา
ถ้าปีนี้
นี่
นี่เราก็ได้ลูกเป็นเจ้าเป็นนาย
ก็ผมก็บอกรวมไปเถอะเนาะพี่น้อง ไปหน่อย ป้าต้อเจ้าก็ได้ลูกไปท่าดีเนาะ โอ้หลานสาวกับพี่ตา
ลอง
เอ้า
ลองเบิ่งกันแล้วว่า
เพราะว่าแขก
เอาเมื่อใดแหกหน้าขวัญมันว่า
พวกนี้จะเป็น
เมื่อแหกหน้าขวัญ ได้ยินข่าวว่า
อวยพรให้เขา หากันสอบกันได้ไหม เสื่องกันเอาพวกกับพวกเป็นป่า โอ้ย กันลูกจัก กันลูกจักพี่น้องก็เฮ็ดไป กันมึงงงจักพี่น้องแจ็คน้องก็ต้องเฮ็ด
เจ้าสิเมียอยู่ติมื้อนี้อา
ฮะ
เจ้าสิเมียอยู่ติมื้อนี้
บ่เมียบ่เมีย
โอ้ พอยังบ่ทันว่าอยากเอาเนี่ยหลานเคย เอา สูงเด้อพวกตัวทำมาก็ขึ้นได้ล่ะนะ
ไป
เออ
ไปแล้วไปบ่ได้หรอก
คือว่ายังก็บอกว่าที่บวช หลานเมียนะ มึงบวชที่เท่า
รับพรรับพรเอาต่อ รับพร พาโลโควินาศตุมาเทภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน
โอ้ล่ะโอ้เอาแดงขึ้นเสียงกัน
เนี่ย
โอ้ใส่ได้อยู่ตอนนี้แม่บ่เอา
สาธุขออนุญาตด้วยครับเด้อคลิปเงาไปสักนิดหนึ่ง ขอบคุณที่รับชมครับ
ธรรมดาเนี่ย